อยู่ไหนน้องร้องเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอน ข้ามภูเขาลาพาผู้แก้มปลาไหลคืนมาในทอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดมดมสายลมโตนผู้ดังตามสายลมโตนผู้ดังตามกำผู้ขามบ้านอายน้องนางเสียงเอินแซ่น้ำลมเยิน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 เยอะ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 โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยมึงสิมาเยอะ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 หยังตั้งแต่เพลงออกมาสองสามมือนี่มึงทะเลเศร้าเยอะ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 อยู่บ่เป็นอันเฮ็ดเวียกอีหยังเลยมึงคือสิโตนคักแท้โตนผู้โตนผาน่ะมึงคือโตนคักแท้บ่เป็นขามึงหักหรือบ่คอมึงหักหรือบ่ไอพี่เป็ดโอ้ยกับเพลงมันม่วนนะแม่เจ้าก็ต้องเยินเยินน้ำข่อยแน่หรือว่าสิทาฟังเท่านั้นนี่กันแสงคุณบ่บ้ามึงอย่ามาหลอกกูเด้อเปิดเพลงมา เปิดเพลงมาเลย
เยิ้นเยอะ